แม่เจ้าก็ไปไกลๆ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศ โดยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแสงสาวลาวเด้อเนาะ มื้อนี้สาวแสงกะ สินำก้นน้องธงเพิ่นเนาะกับน้องบุญทวี สิมาเอาเสาอยู่เฮือนเนาะ สิมาเอาเสาอยู่เฮือน ว่ามื้อนี้ก็ได้แฮงน้องบุญทวีเนาะมาช่วยเพิ่นเพราะว่ามันบ่มีไผเด้ มื้อเช้านี้สาวแสงก็คา อนามัยเมี้ยนเฮือนเนาะเพราะว่าพายุเข้า พายุเข้าแล้ว ฝนมันสาดเข้าในอั่นปล่องเอี้ยมหั้นนะปล่องเอี้ยมมันนั่นบ่บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยแน่นปานใดนะ นี่เนาะอันนี้ก็น้ำท่วมเป็นวังอยู่เลยเนาะบัดนี้
แล้วเบิ่งเลย แม่ตาแม่เขาจะเบิ่ง
เบิ่งหยังลูก
ตาแม่เขาจะเบิ่งน้ำท่วม
โอ้ยบ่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 ข้อยบ่ท่าเดะ
เขาก็อยากเบิ่งก็อยากให้เจ้าท้า
บ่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 
ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้
เนาะสอง สองอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ ซ้อนกันไป คิดออกแล้วบัดนี้น้องธงเพิ่นบ่มีคู่ไปหั้นไปนี่สาวแสงก็สิบอกให้เพิ่นไปรับเอาน้องบุญทวีนี่แหละเนาะ ไปเฮ็ดนำกัน ให้น้องบุญทวีมาช่วยเพิ่นพออันนั้น เนาะ มื้อนี้ถามบุญทวีจะบ่ได้ไปเอาอันนั้นกับแม่ตู้บ่ลูกไปเอาฟืนบ่ว่าบ่มื้อนี้เราบ่ได้ไปว่าซั่น ก็พอดีได้มาช่วยทางอ้ายเพิ่นเนาะไอ้ธง ไปเอาอัน ออกไปเอาอันเสาเนาะเสาอยู่เรือนเพิ่นหั้นเอามา คันเพิ่นนั่นให้เฮ็ดให้ก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่นคันเพิ่นว่าให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ก็ ยอมือเนาะ สาธุนำเพิ่นหั้นนะ แต่ว่าน้องธงว่าบ่เห็นเพิ่นมามื้อนี้ผู้เจ้าของอันดินหั้น เห็นแต่อันคนนั่นงานกรรมกรเพิ่นหั้นนะ มาว่าซั่น เนาะ มันก็แถวนี้ก็เป็นดินจัดสรรคือกันเนาะแต่ว่าคือสิราคาสูงเนาะฝากเบิ่งนี่ก็เลยบ่มีคนนั่นเข้ามาเนาะเบิ่งไฟก็เจ้าเอาเข้ามานี่นะเขามาลักตัดเอาหมดเลยเนาะสายไฟน่ะตัดเอาหมดเลยเฮ็ดให้เขาจึงกล้า
โอ้ยังบ่ได้ตัดไฟ
เฮ็ดให้เขาจึงกล้าบ่แม่นหม้อแปลงก็ลักเอาไปบ่จักนี่
อู้
ไฟก็เจ้าดึงเข้ามาเนาะ
ผี
บ่ดื้อเด้อ
ผี
อยู่ทางในเพิ่นเป็นสวนเนาะบ่รู้ว่าแม่นสวนผู้ใดเนาะอยู่ทางในมี
ผี
เป็นเฮ็ดสวนมันเนาะเป็นอันนั้นเลยดินกว้างแท้กว้างว่าอยู่กลางป่าผู้เดียวตอนนี้น้องธงกับน้องบุญทวีเพิ่นก็ออกหน้าเนาะอยู่ทางหน้าสาวแสงพอได้หมู่เพิ่นบัดนี้นะน้องธงเพิ่นบ่มีหมู่ไปหั่นไปนี่ก็สิบอกเพิ่นแหละไปเอาบุญทวีเด้อไปนำไปเป็นหมู่นะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คันว่าเฮ็ดผู้เดียวแฮงบ่ได้ก็ไปเอาบุญทวีมาเฮ็ดช่วยบอกเพิ่นหั้นนะตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านสายบุญแล้วเนาะก็มาฮอดเรือนน้องธงแล้วมีแต่สิเข้าไปเอาอันนั้นแล้วบัดนี้เข้าไปเอาลักหัวเนาะเนาะตอนนี้ก็เข้ามาหลังบ้านน้องธงเนาะบ่จื่อแล้วว่าเพิ่นเอาไว้วางใดเนาะเสาแม่นอยู่นี่บ่แม่นเลยเนาะสองเสาสิเอายากหน่อยหนึ่งเด้อนี่โอ้ของน้องธงจะเป็นเสาอันนั้นเพิ่นสิเอาอยู่บ่เด้เนาะมีแต่เอาไปหั้นแหละคันเพิ่นว่านั่นแล้วก็ฟ้าธงของแก้วมันเป็นเสาอันเล็กโพนี่เพิ่นสิเอาอยู่บ่นี่ นี่เนาะอันเด็กน้อยมาแต่ทางใดบ่ฮู้เนาะมาเทซาวป่านี่จักว่าเห็นอันธงมาเมื่อกี้แล้วแล่นออกมาจาก
ฮะบ่แต่วานคืน
บ่หาคอยเบิ่งคือว่ายังหอยยังอันน้ำยังขุ่นๆแบบอันนั้นอยู่
บ่เห็นขึ้นแต่ตอน
นี่นะใบอันนี้เนี่ยมันมันแตกสะแบบคือหากหากะออกนี่นะ
หล่นบ่เลยใบนั่นก็หล่นปกติมันก็บ่หล่นแหละคันบ่มีไปกวน
เอาก็ยังว่าเขามามาซาวเมื่อกี้นี่บ่จักนี่นะ
เมื่อวานนี่ก็เห็นเอาแยงอันนี้แล้ว
ไผล่ะ
บ่ฮู้แต่ว่าเราเห็นแยงกองลุกกะโหลอยู่นะ
บ่
อืม
เด็กน้อยอยู่นี่มันไผซะ
สิมีไผแล้วก็อัน
ลูกสตุกนี่บ่
ลูกสตุกแหน่แล้วก็ลูกเวลาบ่เฮ็ดดอกเขาบ่ฮู้คือกันอันนี้บ่แม่นเราใส่ร้ายเขาเนาะเราก็มีเด็กน้อยเท่านี้
อ้าวมันสิมีไผซั่นเข้ามาในนี่หั้นนะเพราะว่าช่วงนี้น้องเจ้ามันก็อยู่เรือนแม่เพิ่นหมดหรือว่าเข้ามานี่บ่
เขาบ่สิมาเฮ็ดหยังประตูก็ล็อกไว้เบิด
บ่แม่นว่าใส่ร้ายป้ายสีลูกผู้ใดเด้ออันนี้ก็ได้ก็ของมาแล้วมันเห็นเป็นจั่งซี้เนาะ
เห็นเมื่อวานนี้เห็นแยงอันนี้แหละ
อันนี้นี่
แม่น
เห็นอยู่ในอ่างนี่หวะ
เห็นอยู่ในอ่างและในห้องหากะห้องเมื่อวานนี้เพิ่นนำไปใส่น้ำลายกันแบบนี้แล้วเขากวน
ใส่ให้มันอันนั้นหลายนิดนึงผัดน้ำใส่น้ำหลายผัดหัวอาหารให้แล้วมันเปลืองใส่ขึ้นอีกตึมน้อยนึงเพราะว่าแถวนี้มันก็บ่ได้มีไผหั้นนะมันก็บ่แม่นว่าเรา
ลูกเวลาบ่เคยเข้ามาเล่นในนี่หรอก
บ่แม่นว่าเราใส่ร้ายป้ายสีเพิ่นดอกแต่ว่าหากมาเบิ่งแล้วมันเป็นแบบนี้ก็จักสิว่าแนวใดเนาะคนเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนหั้นนะน้องธงเพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะเสาแต่ว่าหัวตีนเสามันมีปูนเนาะต้องได้ทุบออก
โอเคเดี๋ยวลองนะสว่านเจาะเบิ่งเนาะ
อันนั้นบ่แม่นสว่านแสลง
อันนี้มัน เฮ็ด ยัง แสลงเนาะพอพี่น้องกันอืมมันก็ทนเติบ
ค่อยๆทุบค่อยๆทุบ
ตัดตีนตัวเองแพงเลย แข็ง
อืมเออ
คือออกขาแข็งลองมึงดูหาน้องบุญทวี นี่ มันจึงเบาเนี่ยอันนี้
เสาะเสาะอยู่กกกมันถึง
ตัดขาเจ้าของมานะ
เบิ่งยับมาให้ดูมันจะถูก โอ้
ไหวบ่ หมดหมดก็มี
เด้
นี่ออกง่ายอยู่
อืมต่อยแบบนี้แหละมันค่อยๆนะ
ได้ปะ
ยับมาพี่ดูทองช่วยดึงดึงมาพี่ช่วยน้อง อืม ยับออกมาอีกเอา ใบไอใบอีตูต้นมะเขือไปเบิดละ
บ่เป็นหยังเนาะ ตอนแรกน้องเพิ่นย่อบ่ได้
อืม
<laughs> ทางนั้นนะ
เออเราก็ยังน้อยอยู่เด้ อืม
นี่ละ มันทุบเบิ่ง ได้บ่มาลองมาดู
เอาไปเปลี่ยนให้เพิ่นจักเพิ่นสิเอาบ่เอานี่ก็ได้
เล็กโผมีแนวตันแบบตัดอ๋อ
ก็ว่าให้สร้างอันนั้นละพุดให้มันเพียงแล้วก็มีแต่ป้ายหัวมันเนาะเอาปูนปาดหัวแล้วก็สิเอาแต่ว่าเล็กเส้นใหญ่กว่าของเราได้ของเราอันเส้นน้อยๆนึง
เส้นเดียว
อืม
อันนี้เบิ่งลายเส้นเลยนะนี่
อันนี้สี่เส้นผลของเรามันเส้นเดียวหนึ่ง
ทน อ๋อพอเลยได้เลยตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยวเอาออกให้มันหมดก่อน
ได้แล้ว
เอาลงที่คือเก่า
ปิดนู้นไปปิดท้ายมั้ย ปีนก่อน ถูกข้างๆมันไม่ได้ อันนี้
ปีนกลับไปเบิ่ง
อืม
มัน มันร่องมันเออ
ดี อยู่ดีๆก็เป็นโทษเพิ่นแนวนี้แหละเด้อ ยอบอกก็เจ็บมือแห้งเลยได้นี่ แดงมาเลยมือ
นี่ฉันยังอยากให้มันนั่นนั่น
อยากพักเลยนี่ขอไปขอมา
ได้บ่ ได้แล้วแหละมีแต่
ได้แล้ว
เอาตัวไม้มากัน ตัวนั้นบ่ได้เคาะที่มันบ่หลายปานใด
ล่อแล้วปะ
ตัวนั้นบ่ได้ร้ายตัวนั้น
อืม
เอาแบบว่าเราซื้อมาค้ำอันนี้แหละแต่ว่าค้ำแล้วเบิดเลยก็ทางนั้นบ่ได้ค้ำเนาะเพราะว่าใส่แบบนั้น
เฮ็ดอันนี้บ่
ใส่พ้ามันอันนี้ ตั้งสองแจนี่
เมื่อย
แดดก็ร้อนครับ
<laughs> ไป
ตอนคืนฝนตกมื้อแลงนี่เจ้าว่าฝนสิตกใหม่บ่จัก ฮอดยามมันแล้วเนาะ
มันพายุนะมันก็บ่แม่นยามฝนดอกเลยนะ
ปีน มือเมื่อคืน
ฮะ
ปีนมาตักตื่นปิดกันเลย
จะเอาอยู่อันนั้นบ่จะอยู่บนเตาถ่านบ่
บ่อยู่เพื่อนอยู่หมองเพิ่น
ยายมันเปิดได้อยู่บนเตาถ่าน
โอ้เพื่อนหมองเพิ่นเปิดตู้จนมันไปเบิดเลย
ฮะ
มันสิคือเบิดเลย แต่เกิดเพื่อน
เงินข้างๆเจ้าคนใด
โดย
ลมพัดไปหมดเลย
โดย
อืม ล่อก็ล่อ
ไม่ว่าย่อขึ้นแล้วยู่ล้อไหลเข้ามาเลยทงทง
ล่อก็ล่อแต่ง มา
ฮะ
ยู่ย่อขึ้นแล้วยู่ล้อไหลเข้ามาเลย
ย่อแล้วก็ให้เรายู่เข้ามานะ หยุด ยู่เข้ามา
โอ้อยู่ข้างไหนมันออกยากเลย
ได้
ว่าล่อมันล่อแต่ง <laughs> จะพังแลไม่พังแล
ย่อย่อไทยผม
ดึงดึงเออ
บ่อยากเอาไปไกลหลายเดี๋ยวมันสิก่อกับป้ายเห็นไหม
บ่บ่เอามาอีกก็ได้เอามาอีกก็ได้
ก่อกับป้ายรถเด้อนี่
เกาะดอก อืม
แต่ว่าบ่ก่อ
บ่เกาะดอกมาแล้วแล้วก็มาปีกออกข้างๆนั่นข้างนี่เด้เจ๊ก็ มันหนักมัน
นักถ่ายเหมือนกัน
นั่นแหละเอาเอาข้าวมาอีกนะเอาข้าวมาอีกนะเดี๋ยว
ก็ได้บ่เอาหัวตัวนั้นมา
แล้วมาเปลี่ยนว่าเอาเอาอันมันเอา
จะงะ ซุกมาพี่
เออเอาผู้เอาหัวทางนั้นเข้ามาพี่
นี่
โอ้เอานี่ก็ได้ซุกมาซุกมาโลดซุกมา
อ่าเอานี่ก็ได้ซะเอา
เออได้ละได้ละเออเดชกับตัวนี้ก็เวอร์ไปเบื้องนั่นตัวนั้นก็เวอร์มาเบื้องนี้
อย่าดอก
ไซมอนนี่มันเฮ็ดอย่างมันเด้
ไปมาเอาต่อ
สองไอ้น้องเพิ่นกะ นักบ่ลูก
เอาไปเขาไปเป็นเรื่อยๆได้
เออเอามาเบื้องนี้เลยก็ได้
ไป เต่าไปเต่ามานี่แหละ
ไอ้สร้างตัดออกแล้วสร้างเป้ยปูนให้มันแหลมเหมือนกันกับของเราเลย
ไป มาให้
ได้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่มีแนวจับเลย
แน่
จับที่ไหนเลยไหม เอายาวเขาเด่น
เวอร์ออกยังวะเวอร์ออกข้างเออเออตีออกตัวนั้นก็ตีออก
บ่มักก็ได้สิบ่มักก็ได้ถอยไป
อ๋อมันหนักปานนี้มันบ่ตกหรอก
เวลาเบรกแล้วมันสิเลาะไปไหน
ก็เดี๋ยวจะขี่ไว้ค่อยๆขี่
เบิ่งให้ได้เด้อยังไปฮักเด้อ แพงอยู่ได้หลุดนี่
ค่อยๆขี่ซุกออกไป
ไป แป๊บนึง
ขึ้นแล้ว
จับก่อน เดี๋ยวสิเอาหมวก
ซุกออกไปก่อน
ขาดหมวกมาได้ นะสายเขาแล้ว แป๊บนึงสต็อปก่อน ไปมัน
ไปไปอ้อม
เนาะ
ลง
ไป
อ้อมพุ่นแหละ
ดูอ้อมก็อ้อม ใช่แล้วก็เจรถ
จะพาเอาแล้วเอาเราเท่าแก่กับกี่เอาไว้ต้องกิน
ฮะ
หายเกณฑ์เนาะ
เอา
เอาเอารถเจ้าสุกเข้ามา
จะเปิดบ้าง
เปิดแล้ว
สมมติ จะตัดออกก็ได้
สุกรถเข้ามาเออ ได้ป่ะ เจ้านางเต่งเลยบ่หรือว่าใด
นั่งเต็งเลย
นางเต่งเลย
มีแต่ยับไปอีกก็ได้เพราะว่ามันใกล้ๆกับป้ายโพดเลี้ยวเลี้ยวบ่ได้เด้นี่
ได้อยู่
มันต่ำเลยฮัก
เลี้ยวก็ตีนหน้าพุ่นเลี้ยวตีนหลังนี่บ่ได้เลี้ยวนำ
เลี้ยวบ่ได้เลี้ยวนำมันก็แกงไปกลมันแกงไปแกงมาเด้
เออก็คอยยังว่า ขึ้น ได้บ่ บ่เฮียบ่ คือบ่นางเต่งเนาะ
นั่งเต็งแล้วมันรุดแต่เพราะมันนาน
บ่ อ่าโอเคซะ
ได้ตรงเนี่ย
ค่อยๆไปเด้อ
เออพวงมาลัย
โดยเนาะไปแล้วน้องธงกับน้องบุญทวีก็ สะแสงก็สินำไปบัดนี้ เนาะมานี่เพิ่นเป็นอีหยังนี่ เป็นอีหยังอันธง มันไหลวะ ฮอดตอนเลี้ยวก็มันคันมันมันนั่นก็จอดก่อน ค่อยว่าไปทางนี้เอาซะธง ไปทางอย่างนะบ่เข้าก็ยาเบื้องนะฮะ เนาะมันไหลได้มัด ได้คอยไปเนาะ ส่งไอ้น้องเพิ่นก็ เดี๋ยวนำไปทางหน้าพุ่นแหละ เนาะได้คอยไป
เอานมคือเบิดไว้
ไปแล้ว <laughs>
เดี๋ยวจะครับดีๆก็ดูอะ
โดยโดย บอกให้เพิ่นออกไปเบื้องทางอย่างเนาะเพราะว่าเบื้องทางเบื้องนี้มันจะเป็นบวกน้ำหลายโพดระยะนั้น มันอันนั้นนะมันมีบ่อนเลี้ยวหลายเนาะ ให้ออกไปทางใหญ่ทางยางมันจั่งสิ ดีกว่า ไปเบื้องนี้เอาเนาะทางหน้าเราก็อยู่แม่น บ้านธาตุอิงหังเนาะจั่งโง่ขึ้นไปบ่อนทางหลักสิบสองเนาะ ตอนนี้เราออกมาเบื้องทางหลักสิบสองเนาะ
มาเลย
เพราะว่าคันไปทางอันตัวทางแดงฮะมันเป็นกระตูดกระตีดเนาะย่านเพราะว่าล้อมันก็ทรงบ่แข็งแรงแน่เนาะแล้วก็บวกกับเสาเนาะเสามันเงืองซ้ายเงืองขวาแล้วก็คอยคอยไปเบื้องทางนี่เอาน้องบุญทวีกับน้องธงพอดีเพิ่นได้หมู่ว่ะบอกน้องธงน้องธงเจ้าสิเฮ็ดหยังคันเจ้าบ่มีอ่ะหมู่เฮ็ดแล้วให้ไปรับน้องบุญทวีมาเฮ็ดช่วยโลดเด้อบอกเพิ่นพอได้เฮ็ดตอนนี้ก็เข้ามาดินของน้องแร่แล้วแต่ว่าเราจะเข้ามาเบื้องอันทางดำเนาะเข้ามาเบื้องทางดำแล้วก็จะมาเข้าทางแดงอีกเนาะมาหาดินน้องเพิ่นเพราะว่าเบื้องเบื้องอันทางอันตัดไม้ค่ะมันมันเปื้อนโพดเนาะมันเป็นน้ำเป็นบวกเป็นบวกเราก็เลยว่าพากันมาเบื้องนี้ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดหนักบ่คือจะปวดแขนเนาะท้าบุญทวีข้อย
มันครึ่งรถไปนี่เอาก็ปวดคือกันแหละครึ่งรถมา
เออบ่เป็นหยังดอกน้อยเดียวนึงไปเจ้าเกี่ยวรถจะออกเนาะไซมอนก็บ่ยอมลงรถเลยติดจักรถไว้เลยไปเอาเข้าไปเมียน
น้อยนึงนี่น้อยเลย
เอาเข้าไปเมียนเมียนนี่บ่เมียนบ่นี่นี่
ฉีดนะ เอาลงหนักก็ได้
เอาไว้นี่แหละบ่อนเฮาสิเปลี่ยนให้เรานี่แหละ
เดี๋ยวเอาเปิดก่อน เบิ่งกล้องให้ในได้อแม่แซงเอาลงนะ ย่อเลยเรียบร้อย
ป้าอีดินเต็มหมดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ใช่แล้ว
ทำแล้ว อันนี้แน่โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็พากันแล้วแล้วเนาะพอดีทางอ่าแม่ผัดเพิ่นมีรางวัลให้สองคนเนาะทางน้องธงกับอ่าน้องบุญทวีเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ผู้ผู้ละพันเนาะพี่น้อง
คนละพันเจ้าแซงเพิ่นก็ให้อยู่เนาะเพิ่นโอนมาสามพันเพิ่นโอนมาสามพันแล้วมาหักยังบ่ฮู้ว่าหักเท่าใดเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้แจ้งฮ้านตัวนี้แม่น
อ่ะ เดี๋ยวสิให้แม่แสงมันถ่ายรูปไว้พร้อม
โดย
มันมีหม้องถ่ายอยู่แล้วแบบมันกดแบบจับแล้วก็กดปรับนั่นนะ
โอ้จังได๋ค่อยถ่ายให้
โอเค
คนละพันเนาะอันนี้ก็คือรางวัลคนขยันใช้สู้เบิ่งนี่เนาะ
โดย เดี๋ยวเดี๋ยว
จาก
ถือหัวร้อนนะ
เบิ่งนะ
<laughs> รางวัลคนขยันเนาะอันนี้
อ่ะถ่ายแล้ว
มันขอกล้องน้องธงมันอยากตอกแสงหน่อยหนึงเนาะมันอยากเห็นใบเงินโดย คนละหนึ่งพันบาทเนาะแม่พาดเพิ่นให้ซอแสงก็ได้คือกัน แต่ว่ายังของซอแสงหันต้องได้เสียค่าจ่าย โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะที่ว่า
โดยมา เดี๋ยวเฮาสิมาขอบคุญขอบคุณเนาะทางให้น้องบุญทวีเพิ่นขอบคุญเพิ่นขอบคุณเพิ่นก่อนเลย
ขอขอบอกขอบใจเด้อแม่ผาดที่ส่งเงินมาให้ลูกก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อเดินทางไปตลอดปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
โดยก่อนอื่นก็ทางน้องธงก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ผัดเพิ่นเนาะที่อ่าส่งเงินมาให้ใช้เนาะพี่น้องเนาะใช้น้ำหมน้ำมันบางทีก็ได้ไปหาน้องเพิ่นแน่เนาะ
โดย
พี่น้องโดย
รางวัลของคนขยันเนาะ
อ่ะ โดย <laughs> อ่ะโอเคเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ผัดให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะโดยก่อนอื่นนี้ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณนะทางแม่ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่เข้าโฆษณาเนาะทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องธงก็สิขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายด
สบายดีเด้อ
ี
ตอนนี้ก็ <laughs> เสาเฮาก็เอามาแล้วเนาะแล้วก็บอกก็ย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาฮอดตอนนี้เฮาก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะก็ยังอยู่กันอยู่ <laughs> ดินน้องธงเนาะตะเวนก็เริ่มตกละ
กินน้องทงอีกแล้ว
ดินน้อง <laughs> น้องภูวง <laughs> หลงเพราะว่าสลายหันน้องเพิ่นบ่สู้ได้มาเนาะมีแต่อ้ายได้มาเฮ็ดมางมนำเนาะ
ท้อง
อะ
เอามาจำ
โดย นี่แหละลูกชายก็ได้เนาะมาฮอดนี้สะแสงก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนผู้ที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆแล้วก็เอ้าเฮ็ดหยังลูกดื้อแท้แล้วก็
เนี่ย
<laughs> ขอขอบใจทางอันแม่พัดเพิ่นเนาะที่ว่าอั่นให้เงินนั่นมาเนาะเพิ่นนั่นผ่านทางสแสงแหละแล้วก็ว่าให้น้องบุญทวีกับน้องธงคนละพันเนาะแต่ว่าเพิ่นโอนมา สามพัน โดยเหลือนั้นสแสงก็สิไว้ซื้อน้ำให้สร้างเนาะเพราะว่ามื้ออื่นสร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาวันอาทิตย์ว่าซั่นก็เอาไว้ซื้อน้ำหรือว่าซื้อของกินเนาะให้ทางสร้างเพิ่นโดยมาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วเด้อขอบใจทุกคนหลายๆเด้อสบายด
สีบายดี